ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 324 ร่วมกับฝ่ายปกครองเมืองน่านนะคะ ได้เข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายย่อย ที่ขายให้กับเยาวชนและกลุ่มผู้ใช้แรงงานในพื้นที่ค่ะ ตำรวจตระเวน ชายแดน 324 ร่วมกับฝ่ายปกครองเมืองน่านจับกุมนายวสารหรือว่าสารมาเหลืองอายุ 30 ปี นางสาวกัญญาหรือใหม่พักคณัฐอายุ 23 ปี นายทวีศักดิ์อายุ 32 ปี นางสาวทัศนีอายุ 31 ปี พร้อมกับยึดไอซ์น้ำหนัก 5.22 กรัม ยาบ้า 16 เม็ด เครื่องชั่งดิจิทัล 2 เครื่อง อุปกรณ์การเสพ โทรศัพท์มือถือ พร้อมนำตัวผู้ต้องหาตรวจปัสสาวะค่ะ เพื่อหาสารเสพติดในร่างกาย โดยก่อนหน้านี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ได้ติดตามพฤติกรรมของผู้ต้องหาทั้ง 4 คน ทราบว่ามีการนำยาเสพติดมาจำหน่ายให้กับเยาวชน กลุ่มแรงงานในพื้นที่บ้านสวนตาลล่าง ในตัวเมืองน่านและยาบ้าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เก็บไว้เสพเองด้วย เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวพร้อมของกลางค่ะ ส่งพนักงานสอบสวนสถานตำรวจเมืองน่านไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ครับ